คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือเปล่า จัดการเวลาไม่ได้ ไม่มีวินัย กว่าจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยต้องนั่งทำใจอยู่นานมากนะคะ ถ้าใช่แล้วก็วันนี้ณัฐมีแนวคิดเด็ดๆ จากหนังสือ Time Warrior ของ Steve Chandler มาฝากทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเลยคำว่า Time Warrior แปลว่านักรบแห่งเวลาค่ะ ขึ้นชื่อว่านักรบเนี่ยนี่เป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กๆเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆเป็นนักรบไม่ได้อยู่แล้วเนาะ แนวคิดของ Time Warrior เนี่ยอาศัยการเข้าใจตัวเองอย่างชัดเจน แล้วก็การตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวมากนะคะสตีฟบอกว่าปัญหาเรื่องการจัดการเวลาไม่ได้เนี่ยไม่มีอยู่จริงค่ะ สิ่งที่มีอยู่คือเราจัดการความคิดของตัวเราเองไม่ได้ต่างหาก ถ้าคุณพร้อมแล้วแล้วก็วันนี้อยู่ดีๆ คุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ณัฐอยู่ดีๆ ดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ Steve Chandler เป็นอดีตนักข่าวที่ผันตัวมาทำธุรกิจโฆษณา ต่อมาเขาติดเหล้าติดยาเลิกกับภรรยา แล้วธุรกิจก็พังนะคะ เป็นหนี้มากมายมหาศาล กว่าสตีฟจะกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้เนี่ยก็คือต้องเลิกเหล้าสำเร็จนะคะ หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนมาเป็นนักพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เขียนหนังสือออกขายค่ะ เนื่องจากว่าสิ่งที่เขาเล่าเนี่ยมาจากจุดตกต่ำสุดๆในชีวิตจริงๆของตัวเอง แล้วเขาก็ผ่านมันมาได้จริงๆนะคะ หนังสือที่เขาเขียนออกมาก็เลยเป็นหนังสือที่อ่านง่ายมาก เป็นบทสั้นๆ ภาษาเข้าใจง่าย ก็เลยทำให้หนังสือของเขาได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากจากผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจ แล้วก็คนทำงานสายสร้างสรรค์ที่ไม่ได้เรียนจบด้านธุรกิจมาโดยตรงนะคะ ตัวสตีฟเองเนี่ยเป็นโค้ชธุรกิจมาตั้งแต่ในสมัยที่โลกนี้ยังไม่ใช้คำว่าโค้ชนะคะ ฉายาของ Steve Chandler ก็คือ The Godfather of Coaching ค่ะ วันนี้ณัฐก็ขอหยิบ 5 แนวคิดหลักจาก Time Warrior เพื่อมาช่วยเราให้จัดการเวลาชีวิตของพวกเราให้ดีขึ้นกันค่ะ แนวคิดหลักข้อที่ 1 ของ Time Warrior ก็คือให้เกียรติการลงมือทำให้มากๆค่ะ คุณเป็นคนชอบคิดชอบค้นคว้าแล้วก็วางแผนเยอะๆหรือเปล่าคะ ถ้าใช่แล้วก็ไม่แน่ว่าคุณอาจจะเผลอด้อยค่าการลงมือทำลงไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองหันกลับไปดูชั้นวางหนังสือที่บ้านก็ได้ ว่ามันเป็นหนังสือเกี่ยวกับความคิดหรือเป็นหนังสือเกี่ยวกับการลงมือทำงานของคุณกันแน่ หรือลองดูพอดแคสต์ที่คุณฟังก็ได้ค่ะ มันเป็นพอดแคสต์ที่พูดเรื่องความคิด หรือพอดแคสต์ที่ทำให้คุณลงมือทำงานของตัวเองได้ดีขึ้น อย่าเสพติดข้อมูล อย่าเสพติดการค้นคว้า แล้วก็นั่งรอแรงบันดาลใจนะคะ ให้เกียรติการลงมือทำให้มากๆ ลงมือทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวไอเดียดีๆ เดี๋ยวแรงบันดาลใจจะเกิดขึ้นตามมาเองค่ะ ทีนี้คุณก็คงจะบอกว่า คุณณัฐ แต่ว่ามันไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนอ่ะ ก็ให้ถามตัวเองง่ายๆเลยค่ะว่าอีก 3 นาทีอยากเห็นงานอะไรเสร็จ ตอบอะไรมาก็ลงมือทำสิ่งนั้นล่ะค่ะ ให้เกียรติการลงมือทำ แล้วก็ทำต่อไปจนเสร็จนะคะ ในภาษาอังกฤษมีคำว่า iterate อยู่ค่ะ iterate แปลว่าทำซ้ำแบบค่อยๆปรับให้มันดีขึ้น คำนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นชัดมากเวลาที่เจนภาพจาก AI นะคะ เวลาเราจะเจนภาพจาก AI เราก็ต้องเขียนพรอมลงไปใช่ไหม แล้วภาพมันก็จะเจนออกมา แต่ภาพแรกที่ได้มามันไม่เคยสวยหรอกค่ะ มันไม่เคยเป็นภาพที่เราถูกใจ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องปรับปรับปรับค่อยๆแก้ไข prompt ของเรา หรือว่าใช้ภาพแรกนั้นมาตั้งต้นในการปรับเป็นภาพอื่นที่มันสวยขึ้นนะคะนี่แหละค่ะ ให้เกียรติการลงมือทำคือลองทำไปก่อน แล้วออก draft แรกของตัวเองออกมาให้ได้ ออกตั้งต้น prototype ตัวแรกของตัวเองออกมาให้ได้ ตั้งต้นตุ๊กตาของตัวเองออกมา แล้ว iterate มัน ค่อยๆทำซ้ำแบบค่อยๆปรับมันให้ดีขึ้นค่ะ ทีนี้ในเล่มสตีฟก็ยังพูดถึงสิ่งหนึ่งที่นัทไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนนะคะ นั่นก็คือพลังของการทำงานจนเสร็จค่ะ เราเชื่อกันว่าโอ้ฉันไม่มีแรง ฉันเริ่มต้นทำงานไม่ได้หรอก แต่สตีฟบอกว่าไม่ใช่ เวลาที่เรามีแรงมากที่สุดคือตอนที่เราทำงานเสร็จต่างหากล่ะ ถ้าไม่เชื่อลองดูนักกีฬาก็ได้ นักกีฬา2ทีมแข่งกัน ทีมที่แข่งชนะเนี่ย แข่งเสร็จโอ้โหเขาวิ่งรอบสนามเลย ตื่นเต้นดีใจตะโกน แข่งเสร็จยังไปปาร์ตี้กันต่อ บางทีก็แบบปาร์ตี้กันถึงเช้า เอาแรงมาจากไหน พี่เพิ่งแข่งเสร็จไปเมื่อกี้ใช้พลังงานไปเยอะมากไม่ใช่หรอ ตัดภาพมาที่อีกฝั่งหนึ่งที่แพ้ โอ้โห แทบจะหมดแรง แทบจะเดินออกจากสนามเองไม่ได้ ต้องหิ้วปีกกันไป ต้องใช้เปลมาเข็นกันออกไปนะคะ แล้วเขาคงไม่ไปปาร์ตี้กันต่อหรอก เขาก็จะแบบตรงกลับบ้านเลย แล้วก็ตรงไปที่เตียงเลยนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ได้มีแรงอาบน้ำด้วยซ้ำ แล้วก็หมดแรงหมดสภาพอย่างนั้นไปต่อไปอีกหลายวัน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะว่าความรู้สึกของคนชนะเนี่ยมันเหมือนทุกอย่าง complete ติ๊กถูกทุกข้อ คือทุกอย่างที่ซ้อมมา ทุกอย่างที่ฝึกมาลงไปทำในสนามทำได้แบบตรงเป๊ะทุกข้อ มันเป็นความรู้สึกของการทำเสร็จแบบ complete ทุกข้อจริงๆ แต่ว่าคนที่แพ้เนี่ยมันเหมือนงานมันยังค้างคา ยังซ้อมไม่มากพอ ยังเล่นในสนามจริงไม่ดีพอนะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่ยังต้องทำงานต่ออีกนะคะ ดังนั้นงานที่เราทำไม่เสร็จ งานที่เราทำครึ่งๆกลางๆแล้ววางไว้ก่อนน่ะ อย่างเช่น จานชามที่ไม่ได้ล้างแล้วก็วางไว้ที่ซิงค์ล้างจาน หรือว่าผ้าที่ตากเก็บมาแล้วเนี่ยยังไม่ได้พับ ยังไม่ได้แยกประเภท ยังไม่ได้รีด แล้วก็กองไว้ตรงนั้น หรือว่างานที่ทำเสร็จไป 90% ละ เหลืออีก 10% ไม่ถึงฤกษ์ทำสักที งานพวกนี้แหละค่ะที่สตีฟบอกว่ามันดูดพลังชีวิตเราไปเยอะกว่างานที่เราทำจนเสร็จซะอีกนะคะ ดังนั้น Time Warrior จะไม่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆ แต่ว่าเขาจะทำจนเสร็จแล้วก็เด็ดขาดตัดมันออกไปจาก checklist ทีละข้อทีละข้อค่ะ ทีนี้สตีฟก็ใจดีให้ 4 ขั้นตอนที่จะช่วยให้เราทำงานจนเสร็จมาด้วยค่ะ ขั้นที่ 1 ก็คือเขียนปัญหาของคุณใส่ลงไปในกระดาษนะคะ แค่เขียนเนี่ยเราก็จะสามารถจัดการมันต่อได้ เพราะว่าปัญหาเวลาเราคิดเราก็จะฟุ้งไปเรื่อยแล้วมันจัดการไม่ได้ แต่พอเราเขียนมันลงมาใส่กระดาษปุ๊บจับต้องได้แล้วทีนี้คุณก็สามารถบอกกับตัวเองต่อว่าอ่ะฉันจะทำไงกับมัน จะเอาสิ่งนี้ไปปรึกษากับรุ่นพี่คนนั้น หรือจะเอาสิ่งนี้ไปลองคิดทบทวนตอนที่เดินเล่นแถวย่านนั้นดีกว่า วิธีการจัดการมันจะโผล่ออกมาแค่เราทำให้มันจับต้องได้นะคะ ดังนั้นขั้นที่1เขียนปัญหาของคุณใส่ลงมาในกระดาษค่ะ ขั้นตอนที่2เปลี่ยนชื่อเรียกค่ะ อย่าเรียกว่าปัญหาให้เรียกสิ่งนี้ว่าโปรเจกต์ปั๊มน้ำที่บ้านเสียเหรอ โปรเจกต์ปั๊มน้ำ บ้านรกจังเลยอ่ะ โปรเจกต์จัดบ้านให้สวยปิ๊ง คำมีพลังค่ะ ถ้าเรียกว่าปัญหาเรารู้สึกไม่ดีก็แค่เรียกใหม่ว่าโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ตามนะถ้าเกิดเราทำนะมันก็จะพัฒนาทักษะอะไรสักอย่างหนึ่งให้เรานะคะแล้วมันมี sense ของความมั่นใจที่มากกว่าใช้คำว่าปัญหาด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเรากำลังทำโปรเจกต์สิ่งนี้อยู่เราจะแบบอยากแชร์ให้คนอื่นฟังว่าแบบติดขัดตรงไหนกำลังทำอะไรอยู่นะคะมันมี sense ของความมั่นใจมากกว่าในขณะที่พอเรามองว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาเราจะรู้สึกอายอ่ะไม่กล้าเล่าให้คนอื่นฟังหรอกเราจะต้องแบบเก็บมันไว้ซ่อนมันไว้นะ ไม่ค่ะ Time Warrior จะไม่มองว่าอะไรเป็นปัญหาเลยเขาจะมองแค่ว่าฉันมีโปรเจกต์ให้ฉันต้องจัดการแล้วฉันก็จะจัดการมันให้ลุล่วงด้วย ขั้นที่3ถ้าประเมินโปรเจกต์นี้แล้วว่าเกินศักยภาพของเราอ่ะก็ให้ขอความช่วยเหลือค่ะจะแค่ขอคำปรึกษาหรือจะขอให้เขาทำให้เลยเนี่ยก็แล้วแต่เรื่องเนาะก็เชิญติดต่อเขาไปเลยค่ะไม่ว่าจะเพื่อนของคุณรุ่นพี่ของคุณคนแผนกนั้นหรือว่าช่างสารพัดเฉพาะทางนะคะไฟฟ้าประปาคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตกล้องถ่ายรูปหรือว่าที่ปรึกษาสารพัดสาขานะคะเชิญติดต่อผู้เชี่ยวชาญค่ะคุณก็อาจจะแบบแต่ว่าถ้าขอความช่วยเหลือไปอ่ะมันจะต้องดูไม่ดีแน่ๆเลยเขาจะต้องคิดว่าฉันอ่อนแอฉันไม่เก่งฉันไม่เท่ฉันไม่ cool เลย หยุดค่ะ ไม่มีใครคิดอะไรแบบนั้นทั้งนั้นนะคะที่คุณคิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณจมอยู่กับปัญหาของตัวเองมานานเกินไปก็เลยมองโลกในแง่ร้ายยังไงล่ะสำหรับพวกเขาเนี่ยนะก็จะมองแค่ว่าคุณเป็นโจทย์โจทย์หนึ่งที่มีเข้ามาให้เขาแก้เท่านั้นแหละแล้วพวกเขาก็สนุกที่จะแก้นะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาอะไม่ได้เป็นเจ้าของปัญหาไงเขาไม่ได้จมอยู่กับความรู้สึกหนักๆยากๆที่ตอนนี้คุณมีอยู่เขาไม่ได้มีอคติบังตาอะไรเลยคุณเป็นโจทย์นึงเข้ามาในชีวิตเขาแล้วเขาก็แค่แก้ไปคุณถามมาว่าแก้ยังไงดีเขาก็บอกวิธีการแก้ไขให้คุณมานะคะลองนึกภาพตัวเองอะมีคำถามมีปัญหาก็เลยทักไปหาเพื่อน3คนแล้วเพื่อน3คนนี้ก็บอกวิธีแก้ไขมาให้เรานะคะตอนแรกคุณยังมืดแปดด้านอยู่เลยแค่คุณขอความช่วยเหลือไปตอนนี้คุณมีวิธีการแก้ปัญหาออกมาตั้งมากมายนะคะดังนั้นถ้าประเมินว่าตัวเองไม่ไหวก็ขอความช่วยเหลือไปเลยค่ะ และขั้นที่4ก็คือสารพัดวิธีที่คุณได้มาตอนนี้ก็เลือกมันมาสักหนึ่งทางแล้วก็เริ่มต้นแล้วก็ลงมือทำต่อไปจนจบค่ะ ทีนี้คุณก็อาจจะบอกว่าโอ๊ยพูดง่ายสิแต่ว่ามันเริ่มไม่ได้อะคือนัทไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณมีปัญหานี้แบบเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมีเหตุอะมันจะมีเหตุการณ์มันจะมีเหตุผลหรือบางทีมันก็อาจจะแบบเป็นข้ออ้างนะสารพัดอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถนั่งลงที่โต๊ะเราเริ่มต้นทำงานของเราได้สักที สตีฟก็เลยให้แนวคิดหลักข้อนี้ของ Time Warrior มาค่ะว่า Time Warrior จะตั้งข้อสงสัยกับความเชื่อของตัวเองที่จริงอะเราอาจจะไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะแต่ว่าเราอะถูกความเชื่อผิดๆฉุดรั้งตัวเองเอาไว้เศรษฐกิจไม่ดีข่าวการเมืองดูวุ่นวายต่างประเทศมีสงครามโอ๊ยเห็นข่าวแล้วแบบไม่มีกระใจทำงานหรือว่าเพิ่งเลิกกับแฟนมาแบบ ทำงานไม่ได้หรอกเหรอ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ คือสตีฟบอกว่า Time Warrior เนี่ยนะเขาจะพิจารณาความคิดความเชื่อของตัวเองอย่างช้าๆ แล้วตั้งข้อสงสัยว่าสิ่งที่ฉันเชื่ออยู่เนี่ยมันเป็นความจริงจริงๆหรอ เราเชื่อยังไงเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตไปตามนั้นนะคะ ที่เราหดหู่ท้อแท้ห่อเหี่ยวเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราตีค่าสถานการณ์นั้นว่ามันไม่ดี แต่ว่า Time Warrior จะไม่ทำอย่างนั้นค่ะ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาตีค่าสถานการณ์ว่าไม่ดีปุ๊บ มันจะมีผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานของเขา ดังนั้นเขาจะไม่ทำแบบนั้น สถานการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ เป็นแค่สถานการณ์ที่เกิดขึ้น เช่น ตอนเด็กๆ คุณยังจำตัวเองตอนที่ต้องทำการบ้านปิดเทอมไปส่งคุณครูได้ไหมคะว่าตอนนั้นคุณใช้วิธีไหนถึงมีการบ้านไปส่งครูในวันเปิดเทอม บางคนก็อาจจะแบบรีบทำตั้งแต่2สัปดาห์แรกเร่งทำให้เสร็จแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือไปเที่ยวเล่น หรือคุณอาจจะเป็นคนค่อยๆทำไปเก็บไปทีละนิดมีอารมณ์ก็ทำขยันนิดก็ทำถ้าไม่ขยันก็วางมันไว้แต่ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆหรือคุณจะเป็นแบบสุดท้ายคือรอจนสัปดาห์สุดท้ายก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มต้นทำแบบ non stop ทีเดียวจบแล้ววันเปิดเทอมก็มีงานไปส่งประเด็นคือไม่ว่าจะใช้วิธีการไหนสุดท้ายก็มีงานไปส่งภายในระยะเวลาที่กำหนดถูกต้องไหมคะ ดังนั้นทำไมจะต้องมีการตัดสินด้วยล่ะว่ามีวิธีการไหนดีหรือว่าไม่ดีกว่าวิธีการไหนในเมื่อมันเป็นวิธีการที่เหมาะสมสำหรับคุณ โดยเฉพาะคนที่ชอบทำงานไฟลนก้นน่ะคือมันก็อาจจะแค่เป็นสไตล์การทำงานของคุณที่มันได้ผลสำหรับคุณก็ได้ คุณน่ะสามารถทำเสร็จภายในเวลา1สัปดาห์ด้วยซ้ำกับงานที่คนอื่นใช้เวลานานกว่านั้นแล้วทำไมจะต้องรู้สึกผิดด้วย เราอ่ะชอบตัดสินคนอื่นนะคะและเราก็ชอบตัดสินตัวเองด้วยเราเชื่อกันว่าวิธีการที่ดีที่สุดมีเพียงหนึ่งเท่านั้นซึ่งก็คือวิธีการของฉันถ้าใครไม่ใช้วิธีการเดียวกันกับฉันเนี่ยคนนั้นผิดคนนั้นแปลกแยกเลี้ยงไม่เชื่องเป็นพวกนอกคอกเป็นพวกหัวแข็ง อยากใช้ adjective อะไรก็เรียกกันไปแต่ที่เราเชื่อแบบนั้นน่ะมันจริงจริงๆหรอคะ ก็มันอาจจะเป็นแค่รสนิยมเป็นสไตล์การทำงานของเขาก็ได้มันเป็นวิธีการที่ได้ผลกับชีวิตของเขาอะ คนที่ชอบทำงานในระยะเวลากระชั้นชิดแบบนี้ก็อย่างเช่นนักข่าวไง นักข่าวรายงานสดยิ่งมีเวลาให้น้อยเท่าไหร่แล้วเขาสามารถส่งงานออกมาได้มันยิ่งเป็นความสนุกเป็นสีสันของชีวิตนักข่าวเลยนะคะ หรือคุณเคยดูการแข่งที่ 0-0 กันต่อเนื่องกันมาตลอดเกมไหมแล้วสุดท้ายต้องต่อเวลา แล้วเขายิงลูกโทษได้หรือทำคะแนนได้ในวินาทีสุดท้ายแบบนั้นแล้วสุดท้ายก็ชนะ ไม่เห็นมีใครต่อว่านักกีฬาที่เป็นแบบนั้นเลยคุณโทษตัวเองว่าถ้าฉันไม่ไฟลนก้นฉันก็ไม่ลงมือทำงานแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่สไตล์การทำงานของตัวเองหรือเปล่าคุณเป็นพวกม้าตีนปลายไง ลองทบทวนความเชื่อของตัวเองดูดีๆว่าวิธีการทำงานของตัวเองเป็นแบบไหน คือเราไม่ได้จำเป็นจะต้องเหมือนใครอะคือเราไม่ต้องทำให้ได้แบบในหนังสือ How to หรือว่าหนังสือ Productivity ก็ได้ คือถ้ามันได้ผลสำหรับเรา เราโอเคกับทรัพยากรที่เราใช้ไป แล้วมันสามารถทำให้งานออกมาได้อะก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องรู้สึกผิดเลย ความรู้สึกหนักๆยากๆที่คุณแบกเอาไว้เนี่ยแหละ มันคือสิ่งที่ทำให้คุณไม่เริ่มต้นทำงานของตัวเองสักที มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เป็นความเชื่อสุดคลาสสิกที่ทำให้เราเริ่มต้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าฉันเริ่มต้นไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันกลัวทำพลาดมาพิจารณาความเชื่อนี้กันช้าๆว่าความเชื่อเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่า เช่น ถ้าบอกว่าคุณไม่เคยทำกับข้าวมาก่อนแบบทำอาหารไม่เป็น แต่ว่าวันนี้อยากทำข้าวห่อไข่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณก็เข้าไปในครัว แล้วคุณก็ลองทำดูใช่ไหมคะ แล้วมันก็ไม่ได้จริงๆอะทำหม้อไหม้กระทะไหม้ไป คุณก็ไม่แล้วไงอะก็คือทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ เดี๋ยววันข้างหน้าค่อยลองใหม่ก็ได้ ถ้ามีแรงฮึดมากพอนะคะ แต่คือคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไง กลับกัน ถ้าเกิดเราเพิ่มตัวแปรหนึ่งใส่เข้ามาในเหตุการณ์นี้ บังเอิญว่าวันนั้นคุณไม่ได้อยู่บ้านคนเดียว วันนั้นน้องของคุณอยู่ในบ้านด้วย แล้วน้องคุณก็เห็นว่าคุณทำไม่สำเร็จ แล้วน้องของคุณก็หัวเราะเยาะคุณใหญ่เลยแบบพูดแซวคุณต่างๆนานา ทีนี้คุณจะเกิดความรู้สึกหนึ่งขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คืออาย คุณรู้สึกเสียหน้ามาก แล้วข้อสำคัญคือคุณรู้สึกเซ็งน้องตัวเองด้วย หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง สมมุติว่าคุณอบคุกกี้ไปให้เพื่อน แล้วเพื่อนพอกินไป เพื่อนไม่พูดอะไรเลย คือเพราะว่ามันไม่อร่อยอะนะ แล้วทีนี้คนที่อยู่รอบๆก็บอก อ๋อไหนคุณทำอบคุกกี้มาเหรอ ไหนลองชิมดูซิ แล้วพอกินเข้าไป แต่ละคนก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์นะเริ่มแนะนำวิธีว่า โอ้ลองทำแบบนั้นแบบนี้ดูสิ คุณก็ค่อยๆเริ่มตัวหดลงเรื่อยๆ แบบรู้สึกอาย รู้สึกขายหน้า รู้สึกเสียหน้าเพื่อนๆมากเลย ทำไมตอนที่เราอยู่คนเดียว เราไม่เห็นมีความรู้สึกแบบนี้เลยล่ะคะ ตอนที่เราทำพลาดแล้วเราก็พลาดอยู่เองคนเดียวที่บ้าน เราไม่ได้รู้สึกอะไรกับการทำพลาดเลยใช่ไหม แสดงว่าจริงๆแล้วความรู้สึกกลัวพลาดเนี่ย กลัวทำได้ไม่ดี เป็นความรู้สึกที่ไม่มีอยู่จริง ที่คุณกลัวคือคุณกลัวขายหน้าต่างหาก คุณกลัวเสียหน้า คุณกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าคุณไม่ดี คุณจะมองว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าคุณไม่เก่ง คุณกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าคุณไม่มีความสามารถ แล้วคุณก็กลัวว่า ถ้าฉันทำให้พวกเขารู้ว่าฉันเป็นคนแบบนี้ เขาจะไม่ยอมรับ อ้าว แล้วความกลัวขายหน้าเนี่ยมันมาจากที่ไหนกันหรอ ก็ต้องย้อนกลับไปนะคะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆจริงๆ คือสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยยังมีสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดนะ ไม่ว่าจะแบบหาอาหาร หาที่หลบภัยหรือว่าการต่อสู้กลับนะคะ แต่ว่าลูกมนุษย์เนี่ยไม่มีความสามารถพวกนี้เลยค่ะ เด็กเล็กๆอ่ะจะมีชีวิตรอดได้ก็ต้องอาศัยผู้ใหญ่ที่อยู่แวดล้อมเขาเท่านั้นเลยนะคะ ดังนั้นทักษะแรกๆที่พวกเราฝึกกันมาตั้งแต่เป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยก็คือทักษะการเอาอกเอาใจผู้อื่นค่ะ เราจะต้องทำให้ผู้ใหญ่ในชีวิตเราพอใจให้ได้ เราถึงจะได้สิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัย หรือแม้แต่ความสะดวกสบายในชีวิต อย่างเช่น อยากกินขนม อยากไปเที่ยวกับเพื่อน อยากขอดูหนัง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะต้องรอผู้ใหญ่อนุมัติ เราถึงจะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ อ้าว เราจะต้องทำยังไงผู้ใหญ่ถึงจะพอใจล่ะเราก็เรียนรู้กันมาตั้งแต่เป็นเด็กตัวน้อยแล้วค่ะว่าก็ต้องดูว่าผู้ใหญ่แต่ละบ้านเนี่ยตีความของคำว่าเด็กดีเป็นยังไงเราก็ทำตัวเป็นเด็กดีอย่างที่ผู้ใหญ่คนนั้นชอบพอเขาพอใจเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการพ่อแม่จะยิ้มให้เราได้รับคำชมนะคะเราก็จะรู้สึกมีตัวตนมีคุณค่าแต่มันแย่ตรงที่ว่าเราโตกันเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เราก็ยังติดนิสัยเด็กดีแบบนี้ต่อเนื่องกันมาจนโตค่ะ ไม่กล้ามีปากมีเสียงไม่กล้าแสดงความคิดเห็นทำตัวให้กลมกลืนกับคนอื่นเข้าไว้อย่าทำตัวเด่นอย่าทำตัวให้แตกต่างคนอื่นว่ายังไงก็ว่าตามกันใครขอให้ช่วยอะไรก็ทำไปให้หมดไม่รู้จักปฏิเสธทำไมล่ะเพราะว่าถ้าเขามองว่าเราแตกต่างแล้วอ่ะเขาจะไม่ยอมรับว่าเราเป็นพวกแล้วเราอ่ะจะเสียประโยชน์คือเราฝึกฝนทักษะการคอยเอาอกเอาใจคนอื่นอย่างเงี้ยมาหลายทศวรรษมากเลยนะแล้วเราก็ผูกติดทักษะเนี้ยไว้กับการมีชีวิตรอดด้วยมันก็เลยไม่แปลกหรอกที่จะมีแบบผู้ใหญ่หลายคนมากเลยทั้งที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังติดนิสัยเด็กดีคอย ตามใจคอยเอาใจคนอื่นตลอดนะไม่กล้าปฏิเสธใครขออะไรมาก็แบบทำให้หมด คือกลัวคอมเมนต์ลบคือกลัวคนเอาเราไปนินทากลัวคนอื่นจะหัวเราะเยาะเราลับหลังกลัวมากว่าเขาจะไม่นับเราเป็นพวกนะคะก็เลยตามมาด้วยการรักษาภาพลักษณ์ค่ะคือการสร้างภาพลักษณ์แล้วก็ต้องรักษาไว้ให้เต็มที่คือจะเสียอะไรก็ได้นะแต่ว่าจะไม่ยอมเสียหน้าเด็ดขาด แต่ Time Warrior จะไม่สนใจหรอกนะคะว่าใครจะยอมรับหรือว่าไม่ยอมรับตัวเองยังไงเพราะว่า Time Warrior สนใจแค่ว่างานที่เขาทำอยู่เนี่ยมันรับใช้ความเชื่อที่เขาเชื่อหรือเปล่าหรือว่ามันรับใช้คุณค่าที่เขาให้ความสำคัญหรือเปล่าถ้าเราจะต้องรอให้พ่อแม่ยอมรับรอให้คุณครูยอมรับรอให้คนทั้งโลกชื่นชม เราก่อนเราถึงจะพอใจอ่ะ วิธีการใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะมันเหนื่อยนะคะแล้วก็มันเจ็บปวดมากเลยด้วยคือสตีฟเองอ่ะเขาก็มีลูกแล้วนะสตีฟก็บอกว่าเวลาที่พ่อแม่ชมเด็กว่าวันนี้ลูกเป็นเด็กดีมากจริงๆก็ต้องรอให้เด็กอ่ะโตก่อนนะเด็กๆเขาถึงจะเข้าใจด้วยตัวเองว่าประโยคพวกนั้นนะจริงๆแล้วมันแปลว่าเก่งมากวันนี้ลูกไม่ทำให้พ่อขายหน้า ดังนั้นสำรวจความเชื่อของตัวเองดีๆนะคะว่าสิ่งที่เราเชื่ออยู่เนี่ยมันจริงไหมกลัวทำพลาดไม่มีอยู่จริงที่มีอยู่อ่ะคือมีแต่กลัวเสียหน้าคนอื่นเขาต่างหาก สำรวจความเชื่อตัวเองดีๆทิ้งนิสัยเด็กดีของตัวเองซะเราเริ่มต้นลงมือทำงานสำคัญของเรากันแนวคิดที่ 3 ก็คือ Time Warrior เข้าใจความแตกต่างระหว่าง knowing กับ choosing ค่ะ knowing ก็คือต้องรอจนเรารู้ทุกอย่างเข้าใจทุกเรื่องก่อนถึงจะลงมือทำได้ในขณะที่ choosing ก็คือเลือกมาเลยว่าจะเริ่มตรงไหนแล้วก็เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราเรียนกันมาเยอะอ่านหนังสือกันมามากก็ได้นะพวกเราก็เลยติดกับดักความรู้ ว่าฉันต้องค้นหาข้อมูลคือการเรียนรู้มันใช้เวลามากนะคะ แต่ว่าการเลือกเนี่ยมันใช้เวลาแค่เสี้ยววินาทีก็ตัดสินใจได้ละ Time Warrior ก็เลยเป็นคนที่จะเลือกการลงมือทำก่อนเสมอนะคะ เลือกมาเลยว่าจะเริ่มจุดไหน เลือกมาเลยว่าจะใช้วิธีการอะไร แล้วก็เริ่มลงมือทำไปได้เลยค่ะ ถ้าอยากเป็นนักเขียนก็เลือกหัวข้อที่ตัวเองสนใจมาแล้วเริ่มเขียนได้เลย ถ้าอยากเป็นเชฟก็เลือกเมนูมา แล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบแล้วก็เริ่มเข้าครัวได้เลย คนที่ไม่ยอมเลือกแล้วก็รอรอรอไปเนี่ยนะคะ คือสุดท้ายตอนที่เวลาหมดอะเราก็จะถูกบีบให้ต้องตัดสินใจอยู่ดีนั่นแหละนะ แล้วถ้าที่ผ่านมาปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย สุดท้ายถูกบีบให้ตัดสินใจแบบนั้น มันจะจบเศร้านะคะ ดังนั้น Time Warrior เขาถึงเลือกการลงมือทำเสมอ อย่าให้ตัวเองติดอยู่ในกับดักความรู้จนไม่ทำอะไรเลย กังวลไปเนี่ยก็ไม่ทำให้งานเสร็จค่ะ แต่ว่าการลงมือทำจะทำให้งานเสร็จนะคะ ถ้าคุณเข้าใจพลังของการเลือกแล้ว คุณก็จะเข้าใจแนวคิดข้อถัดมาด้วยค่ะ นั่นก็คือ commitment ค่ะ commitment คือคำสัญญาที่เราเลือกให้กับตัวเราแล้วว่าสิ่งนี้สำคัญ แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะต้องทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้นะคะ อย่างเช่น คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยก็น่าจะมี commitment อย่างน้อยๆ ก็คือว่าลูกของฉันจะต้องไม่อดอยากหิวโหยนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไฟจะไหม้บ้านน้ำจะท่วมถูกให้ออกจากงานหรือว่าเกิดการหย่าร้างนะคะ ลูกของฉันก็จะต้องกินอิ่มทุกมื้อนะคะ นี่คือ commitment commitment เนี่ยมันไม่ได้อยู่ดีๆลอยมาในอากาศนะ แต่ว่า commitment เกิดจากการเลือกของเราว่าสิ่งนี้สำคัญไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะต้องทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ ในหนังสือ Time Warrior เนี่ยมีเรื่องหนึ่งนะชอบมาก ชื่อเรื่องว่า No New York Today แปลว่าวันนี้บินไปไม่ถึงนิวยอร์กค่ะ ก็ลองคิดภาพตัวเราก็ได้ว่าถ้าเกิดเราจะไปนิวยอร์กเราจะต้องทำอะไรบ้าง เราต้องซื้อตั๋วเครื่องบิน เราต้องขอวีซ่า เราต้องทำพาสปอร์ต เราต้องเคลียร์คิวทั้งหมดเพื่อที่จะทำให้เราสามารถมีทริปไปนิวยอร์กได้ แต่แล้ววันเดินทางก็ปรากฏว่าที่ออฟฟิศมีปัญหาลูกค้าแบบมีปัญหาเยอะมากนะคะ คุณพยายามแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนั้นอย่างสุดความสามารถ แล้วโทรศัพท์ก็ดังที่บ้านโทรมาบอกคุณว่าประปาแตกทำยังไงดี คุณก็แบบอ๋อจะทำยังไงดี แต่คุณก็จะทำทุกอย่างเท่าที่คุณทำได้ภายในเวลาที่คุณเหลืออยู่ แต่สุดท้ายอ่ะคุณก็จะต้องโบกแท็กซี่เพื่อไปสนามบินอยู่ดีใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คุณ commit ว่าวันนี้ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็จะต้องได้ไปนิวยอร์ก ดังนั้นอะไรที่รอได้ก็รอ อะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อย อะไรที่ฝากคนอื่นได้ก็ฝาก อะไรที่ปฏิเสธได้ก็ต้องปฏิเสธไป เพราะคุณ commit แล้วว่าวันนี้ฉันจะต้องไปให้ถึงนิวยอร์ก แล้วงานของคุณล่ะคะ งานที่คุณทำค้างอยู่หรือว่างานที่คุณยังไม่ได้เริ่ม คุณ commit แล้วหรือยัง ถ้า commit แล้วก็วันนี้ไปให้ถึงนิวยอร์กกันค่ะทุกคน โอ้ยคุณนัทถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันก็อยากทำหรอกนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนไม่มีวินัยเลยอะค่ะ คือถ้าทำไปอะก็ต้องไม่รอดแน่ๆ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะต้องมาสำรวจความเชื่อของเราก่อนว่าที่เราเชื่อว่าตัวเองเป็นคนไม่มีวินัยเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่า แต่ Steve Chandler บอกไว้นะว่าคนไม่มีวินัยเนี่ยก็ไม่มีอยู่จริงอีกนั่นแหละ สิ่งที่คุณไม่มีอยู่เนี่ยคือคุณไม่มีระบบที่จะสนับสนุนคุณให้สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นสม่ำเสมอต่างหาก ดังนั้นเพื่อนรักของ Time Warrior ก็คือระบบค่ะ ถ้าเราอยากเห็นตัวเองวาดภาพเสร็จ 10 ภาพภายในเวลา 3 เดือน เราสามารถวางระบบได้โดยการเริ่มจากไปติดต่อแกลเลอรี่ก่อนเลยค่ะว่าอยากจะมาแสดงภาพที่นี่ แล้วจากนั้นก็วางมัดจำไปเลยค่ะ เงินมัดจำแบบนี้วางแล้วขอคืนไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่วาดภาพออกมาแล้วไม่เอามาจัดแสดงที่เนี่ยก็ถือว่าจ่ายเงินฟรีนะคะและอันที่ 3 ก็คือให้ติดต่อช่างภาพให้เขาเข้ามาถ่ายภาพเราในทุกๆสัปดาห์เพื่ออัปเดตว่าผลงานของเราคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ถ้าเกิดมีคนเข้ามาถ่ายภาพของคุณและผลงานของคุณในทุกๆอาทิตย์ แล้วคุณไม่มีความคืบหน้าอะไรให้เขาเห็นเลยเนี่ย มันจะรู้สึกกระดากใจมากๆนะคะ สุดท้ายก็คือคุณจะต้องลงมือทำนี่แหละ ทั้งหมดนี้คือยากระตุ้นชั้นดีที่คุณจะหนีไม่ได้ ทำได้แค่ลงมือทำงานค่ะ สตีฟได้บอกไว้ว่าวินัยอ่ะไม่ใช่พรสวรรค์เลยนะคะ แต่คือคุณอ่ะเข้าใจวิธีการทำงาน เข้าใจตัวเองดีพอหรือเปล่าว่าวิธีการแบบไหน ถึงจะทำให้ตัวเองผลิตผลงานออกมาได้นะคะ ถ้าเข้าใจแล้วก็เซตระบบที่มันสนับสนุนให้เราทำงานออกมาจนเสร็จกันค่ะ และแนวคิดข้อสุดท้ายก็คือ Time Warrior เป็นคนอยู่กับปัจจุบันค่ะ Time Warrior จะไม่วางแผนล่วงหน้ายาวเหยียดไปในอนาคตนะคะ แต่เขาจะมีการตัดสินใจที่เรียบง่ายมากเลยว่าจะทำตอนนี้หรือยังไม่ทำตอนนี้ ถ้าตัดสินใจแล้วว่าจะทำตอนนี้ก็ลงมือทำเลย แต่ถ้ามองว่ายังไม่ทำตอนนี้ก็จะหยิบ planner หรือปฏิทินของตัวเองขึ้นมา แล้วเขียนลงไปเลยว่าฉันจะทำสิ่งนี้เมื่อไหร่ ถ้าไม่เขียนก็แสดงว่าไม่ต้องสนใจมันอีก ลืมมันออกไปจากระบบได้เลย แล้วคุณล่ะคะ งานที่คุณทำค้างอยู่ งานที่คุณยังไม่ได้เริ่ม ตัดสินใจแล้วหรือยังว่าจะทำงานนี้เมื่อไหร่ จะทำตอนนี้หรือจะทำวันไหน ถ้ายังไม่ทำวันนี้ก็หยิบ planner หยิบปฏิทินขึ้นมา แล้วเขียนลงไปค่ะว่าจะทำเมื่อไหร่ดี เพราะว่าแนวคิดหลักของ Time Warrior คือการอยู่กับปัจจุบัน ดังนั้นหลักการหนึ่งที่เขายึดถือไว้เลยก็คือ แค่ทำวันนี้ให้ดี แค่ทำวันนี้ให้ดีนี่เป็นหลักการที่สตีฟได้เรียนรู้มาจากกลุ่มช่วยเลิกเหล้าที่เขาไปรวมกลุ่มมานะคะ ตอนที่สตีฟไปร่วมกลุ่มเนี่ยก็จะมี mentor ให้ เขาก็บอกว่าคุณจะช่วยให้ผมเลิกเหล้าได้จากนี้และตลอดไปใช่ไหม mentor ก็บอกว่าไม่ที่นี่เราไม่ได้ทำกันแบบนั้นสตีฟก็อ้าวแต่ถ้าคนเราจะเลิกเหล้าให้ได้ มันก็คือต้องทำแบบนั้นไม่ใช่หรอ คือแบบไม่ดื่มตลอดไป ถึงจะเลิกเหล้าได้ไม่ใช่หรอ mentor ก็บอกว่า แค่วันนี้ คุณแค่ไม่ดื่ม แค่วันนี้ ตั้งแต่ตื่นเช้าไปจนถึงเข้านอน วันนี้ไม่ดื่ม วันนี้มีสติครบถ้วนดี 24 ชั่วโมง แค่วันนี้ทำได้ไหม ไม่ต้องสัญญายิ่งใหญ่ว่าจะทำให้ได้จากนี้และตลอดไป แค่ทำวันนี้เท่านั้นเอง สตีฟก็ อึ้งไป สตีฟก็เลยแบบบรรลุเลยว่าจริงด้วย สตีฟไม่ได้ดื่มเหล้าวันนี้ วันนี้ วันนี้ ต่อเนื่องมา 45 ปีแล้วค่ะ Time Warrior ไม่ได้อยู่กับอนาคต แต่แค่ทำวันนี้ให้ดี สะสมวันนี้ วันนี้ วันนี้ และวันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ และนี่ก็คือ 5 แนวคิดหลักของการจัดการเวลาตามวิถีของ Time Warrior ค่ะ แนวคิดที่ 1 ให้เกียรติการลงมือทำให้มากๆ ลองทำดู ออกดราฟต์หนึ่งออกมาให้ได้ก่อน จากนั้นก็ค่อยๆ ปรับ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 ปรุงมันให้มันดีขึ้นค่ะ และอย่าลืมพลังของการทำงานจนเสร็จ เพราะงานที่ทำจนเสร็จทำให้เรามีพลัง ส่วนงานที่ทิ้งไว้ครึ่งๆกลางๆ จะดูดพลังเราได้นะคะ แนวคิดที่ 2 ตั้งคำถามกับความเชื่อ เราเชื่อยังไงเราก็จะใช้ชีวิตไปตามความเชื่อนั้น ให้พิจารณาความเชื่อของเราอย่างช้าๆ ถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันเชื่ออยู่เนี่ยเป็นความจริงจริงๆหรอ แนวคิดที่ 3 knowing กับ choosing Time Warrior จะไม่รอให้ตัวเองรู้หมดทุกอย่างแล้วค่อยลงมือ แต่ Time Warrior คือคนที่เลือกการลงมือทำเสมอ เลือกมาเลยสักจุดว่าจะเริ่มตรงไหน เลือกมาสักทางแล้วเริ่มต้นทำต่อไปจนจบ Time Warrior จะเลือกการรับใช้เสมอ แทนที่จะเสียเวลาไปกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา Time Warrior เลือกใช้เวลาและพลังงานของเรา เพื่อทำงานที่สอดคล้องกับความเชื่อ และคุณค่าที่เราให้ความสำคัญค่ะ แนวคิดที่ 4 คือ commitment commitment คือคำสัญญาที่คุณให้กับตัวเอง คุณเลือกแล้วว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะต้องทำสิ่งสิ่งนี้ต่อไปให้ได้ ตัวช่วยที่จะทำให้เรารักษา commitment ได้ไม่ใช่วินัย แต่คือการเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนยังไง แล้วเซตระบบขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวเราทำงานออกมาให้ได้ วางระบบตัวเองนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันนี้ก็ต้องพาตัวเราไปให้ถึงนิวยอร์กให้ได้ค่ะทุกคน และแนวคิดข้อสุดท้าย Time Warrior อยู่กับปัจจุบันค่ะ เขาจะไม่วางแผนล่วงหน้าแบบยาวเหยียด แต่จะถามตัวเองแค่คำถามเดียวว่าจะทำตอนนี้หรือไม่ทำตอนนี้ ถ้ายังไม่ทำจดใส่ปฏิทินไว้ว่าจะทำเมื่อไหร่ ไม่งั้นก็ปล่อยมันไปเลย ไม่ต้องไปคิดถึงมันอีก และไม่ต้องคิดไกลว่าฉันจะต้องทำให้ได้ตลอดไป แต่แค่ทำวันนี้ให้ดีก็พอแล้ว ตัวนั้นเองก็ไม่ได้เป็นคนจัดการเวลาเก่งเลยค่ะ ได้อ่าน Time Warrior แล้วก็แบบเปิดหูเปิดตาแล้วก็ได้ทำความรู้จักตัวเองเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้เป็น Time Warrior ค่ะ แล้วก็สร้างสิ่งที่ตัวเองต้องการจะสร้างได้ออกมาสำเร็จสมดังความตั้งใจนะคะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีค่ะ